สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัยซาวนะครับ วันนี้ก็ตามหัวข้อคลิปนะครับ ก็ แนะนำให้พี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในการ เขาเรียกว่า เพิ่ม layer นะครับ layer ของ ไม่ว่าชุดกลองชุดดนตรีนะครับของซาวด์ฟ้อนต์นะครับ ว่าเราเพิ่มยังไงนะครับ มันจะต่างจาก เราเพิ่ม เลเยอร์ที่ Kontakt นะครับต่างต่างกันนะครับ ก็ ในซาวด์ฟ้อนต์เนี่ย ทุกซาวด์ฟ้อนต์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมเปิดให้ดูดีกว่านะครับ ถ้าอธิบายพี่น้องก็จะเข้าใจยากนะครับ ตรงนี้ผมผมยกตัวอย่าง ชิ้นดนตรีนะครับ คือเป็นชุดกลองนะครับ ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ แต่ใช้ได้กับ ชิ้นดนตรีทุกชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะนำไป ทำเป็นชิ้นกีตาร์หรือ เปียโน หรือแคนแซกขลุ่ยอะไรต่างๆครับทำได้หมดนะครับ อยู่ตรงด้านหลังผมนะครับ เป็นทอมนะครับ ท่านจะเห็น layer ข้างล่างนะครับ ข้างล่างสุดนะครับที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ สาม layer นะครับ ที่จริงมันจะมี layer เดียวนะครับ ตรงนี้มีสาม layer แบบนี้นะครับ ถามว่าทำแบบนี้มันได้ไหมครับ ทั้ง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็โยนคำถามหรือคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอาจารย์ทำแบบนี้มันก็ใช้ได้นี่นะมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ ก็ใช่อยู่นะครับ มันมันใช้ได้นะครับ แต่ว่า โทษทีนะ เวลาเรา นำไปใส่ในซาวด์ฟ้อนต์หรือเรายำซาวด์ฟ้อนต์ของเราเนี่ย เราอยากได้ชุดกลองชุดนี้อย่างผมแจกชุดกลองให้ไปเนี่ย ท่านอยากได้ชุดกลองผมไปผสมผสานกับชุดกลองท่านกับชิ้นตรีของท่านนะครับ ทีนี้มัน layer มันซ้อนกันมันเยอะนะครับครั้นเราจะก็ไปใส่มันมั่วหมดครับ มันเยอะนะครับ เราทำยังไงที่จะให้มันเป็นแค่ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วเราก็ไปวาง ชุดกลองของเราก็ layer มันก็จะไม่เยอะนะครับ ก็จะมีกระเดื่อง อ่า side stick ข้อขอบนะครับกับ snare แล้วก็ hi-hat แล้วก็ cowbell tom หนึ่งสองสามแล้วก็พวกแฉ overhead อะไรพวกนั้นแค่นี้นะครับไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเราซ้อน layer กันแบบนี้เนี่ย สมมติว่า tom เนี่ย tom หนึ่ง tom หนึ่งของท่านมีสาม layer นะครับ ทอมสองก็สาม layer tom สามก็สาม layer แล้วไป snare อีกก็สาม layer แล้วท่านลองต่อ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 กันดูนะครับ มันจะยาวเป็นหางว่าวนะครับ มันยาวเกินมันเยอะเกินไปนะครับ แล้วทำยังไงนะครับ ที่จะให้มัน ง่ายแล้วก็ทำให้มัน เล็กนิดเดียวนะครับไม่ให้มันเยอะนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคนะครับมาแนะนำให้พี่น้อง เอ เอฟ ซี ได้นำไปใช้กันนะครับ ฝากพี่น้องท่านนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับผมมี plugin หรือความรู้ แม้กระทั่งซาวด์ฟ้อนต์หรือเทคนิคอะไรต่างๆนะครับในการทำซาวผมจะมาแนะนำแล้วก็จะมาแจกให้พี่น้องใช้กันแบบฟรีๆกันแบบเต็มอิ่มนะครับอ่ะทีนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเข้ามานะครับตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ผมจะทำการ ลบนะครับถ้าปกติพี่ของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนผมแบบนี้นะครับเนี่ยมันเยอะมันรุงรังกันหมดอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยนะครับแต่ ถ้าเป็นชุดกลองท่านเนี่ยมันจะมีเยอะครับทั้งกระเดื่องทั้ง snare อะไรเหมือนด้านหลังผมที่ผมชี้ให้ดู เยอะมากครับเยอะมาก ครั้นเราจะมาเลือกตัวนี้ก๊อปใส่ก๊อปใส่แบบนี้มันเยอะนะครับทำยังไงนะครับ ให้ทำทำใหม่นะครับให้ทำใหม่ทำยังไง เดี๋ยวผมจะขอสร้าง new folder ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม ใช้คำว่า ทอมหนึ่งดีกว่านะครับ ทอมหนึ่งแบบนี้นะครับผมโอเคไปนะครับแล้วผม มาสร้าง new preset ของเขาใหม่นะครับเป็น tom tom หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ อ่าแบบนี้แล้วผมตั้งแบงค์ให้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดผมโอเคไปแบบนี้นะครับแบบนี้ แล้วเราจะเอาแค่มาวางแค่ layer เดียวนะครับทำยังไงนะครับมา ทำตามผมนี่แหละนะฮะ ทีนี้ผมจะลบออกไปสอง layer เนี่ยผมจะลบออกไปนะครับ ผมลบออกไป มา edit แล้วก็ delete นะครับ มา edit เหมือนเดิมและ delete แล้วก็มาลบ perc เขาด้วยนะครับการลบ perc อย่ากดตรงทอมนี่อย่ากดตรงนี้นะครับให้มากดตรง ตรงด้านบนของเขานะครับเนี่ยตรงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี่นะครับ แล้วให้ท่านมาคำว่า edit แล้วมาคำว่าเนี่ยตรงลบ perc ลบขยะเขานะครับเดี๋ยวเขาจะลบให้นะครับถ้าไม่มีก็โชคดีไปนะครับถ้ามีก็ลบจากการลบให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีผล แล้วก็ มีส่วนในการเล่นซาวฟอนต์นะครับทำให้ซาวฟอนต์เล่นไม่ smooth เล่นอืดแล้วก็ไฟล์ขยะมันเยอะอาจจะมีการสะดุดอะไรเกิดขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ตรง choice คำว่า instrument เนี่ยนะครับ choice instrument เนี่ย ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกดตรงตรงหน้าบวกหน้าบวกนะครับกดตรงมาแล้วมากดตรงทอมนะครับเห็นไหม ทอมชุดนี้เนี่ยมันจะมีอยู่เบอร์ห้าสิบ หก หก หกเบอร์หกใบนะครับห้าสิบ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบห้า สี่สิบสามแล้วก็สี่สิบเอ็ดนะครับมาตรฐานของ จี เอ็ม นะครับมาตรฐานของอ่า ชิ้นดนตรีในการเล่นคาราโอเกะนะครับ ทีนี้เนี่ย เราอยาก เราอยากให้เสียงเขาดังนะครับตอนที่ผมแนะนำให้ทุกคลิปนะครับเวลาเราทำซาวมาเนี่ยเราจะไม่ให้เสียงเขา peak เกินนะครับกฎเหล็กที่ผมได้แนะนำให้ตั้งแต่คลิปก่อนๆนะครับ เราจะตั้งเสียงให้เขาพอดีนะครับแล้วเรามาเพิ่ม layer ตรงนี้เอานะครับเสียงมันจะ smooth กว่านะครับทีนี้ เสียงมันไม่ดังนี่ เราเพิ่มตรงนี้นะครับตรงนี้เยอะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก๊อปตรงนี้ไปใส่มันจะไม่เยอะนะครับมันจะดูสะอาดตานะครับอ่า ทีนี้ก๊อป ผมจะก๊อปให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทำตามผมนะครับใครที่ยังไม่รู้ก็ทำตามผมแต่ใครที่รู้ก็อยากจะนำความรู้นี้ไปเพิ่มเติมนะครับกับที่ท่านทำซาวก็ ก็ก็ได้นะครับก็ได้ ผมก๊อปวางเลยนะครับ วางไปก่อน จะวางไปแถวไปนะครับสาม layer แบบนี้นะครับ สี่สิบแปดผมก็เอามาอีก ผมวางไป นะครับเป็นสาม layer นะครับ สาม layer ตรงนี้สี่สิบแปดตรงนี้ก็สี่แปด สี่แปด สามตัวเหมือนกันนะครับห้าสิบก็สามตัวเหมือนกันนะครับไปก๊อปสี่สิบเจ็ดมาอีก วางไปนะครับวางไป สาม layer นะครับ สี่สิบเจ็ดได้สาม layer เสร็จทีนี้ไปเอาสี่สิบห้ามานะครับสี่สิบห้าก็สาม layer เหมือนกันนะครับ วางไป อ่าทีนี้เอาสี่สิบสามมาครับ สี่สิบสามก็สาม layer เหมือนกันนะครับอ่าสาม layer เหมือนกันนะครับโทษทีนะครับ ทีนี้เราดูว่า เราสี่สิบสามมาแล้วนะครับไปเอาสี่สิบเอ็ดมานะครับสี่สิบเอ็ดก็สาม layer เหมือนกัน วางไปนะครับวางไป อ่าแบบนี้นะครับ ทีนี้ มันเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นแบบนี้ มันไม่เรียงนะครับมันไม่เรียงบางครั้งก็สี่สิบเอ็ดอยู่สอง layer แบบนี้แล้วก็สี่สิบเอ็ดอยู่ข้างบนอีกนะครับมันไม่เรียงเราจะทำยังไงนะครับมันมีวิธีแก้ครับเดี๋ยวไปแก้ตรง อ่าอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปแก้ให้เรา save ไปก่อนนะครับ save ไปก่อน ทีนี้ มันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย มันขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับถามว่าดังไหมดังแน่นอนครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับสวมหูฟัง แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยมันดังไม่ดังนะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างเสียงที่ผมนำมาทดสอบให้ดูเฉยนะครับ เนี่ยแบบนี้เนี่ย มันดังแน่นอนนะครับ แต่เราจะให้ เบอร์ของเขาเนี่ยมันเรียงกันนะครับทำได้ไหมได้นะครับตอนนี้ไม่เรียงนะครับเนี่ยสี่สิบเอ็ดก็อยู่ข้างล่างสอง สอง สอง layer แล้วสี่สิบเอ็ดก็อยู่ข้างบนหนึ่ง layer แบบนี้ไม่เรียงนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้มันเรียงนะครับ ทีนี้ เราก๊อปได้เลยครับก๊อปไปวางที่ layer ใหม่สมมุติว่าตรงนี้เป็นซาวของท่านนะครับท่านจะยำเนี่ย ท่านไม่ต้องก๊อป ตรงนี้เป็นสามตัวไปใส่นะครับท่านก๊อปไปตัวเดียวนะครับเพราะว่าเราสร้าง layer ข้างในเขาไว้แล้วนะครับนี่คือเทคนิคพิเศษนะครับที่แนะนำให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เราก๊อปไปเลยนะครับก๊อปเลย ก๊อปปี้มาแล้วมาวางที่เราจะยำซาวเราเนี่ยนะฮะ วางครับวาง เนี่ยเห็นไหมฮะ ดังแล้วนะฮะแล้วมาดูตรงนี้ เห็นไหมฮะ layer อยู่ตรงนี้หมดนะครับอ่าทีนี้เราเรา save ไปก่อนนะครับทีนี้เรา save ไป ผมจะเลือก save as นะครับผมจะ save ไปไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปนี่แหละ save ไป อ่า save ไปทีนี้เราปิดนะครับปิดเราไม่ต้อง save นะครับเราปิดไปเลย นี้ผมจะอ่า refresh ขึ้นมาแป๊บหนึ่ง เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเขาไม่เรียงให้เรานะครับเขาไม่เรียงให้เราทำยังไงนะครับ ก็ มาคลิกตรงนี้แล้วมากด ตัวที่เป็นลูกศรนะครับเป็นลูกศรเลื่อนไปเลื่อนไปแบบนี้นะครับแต่ในเวอร์ชัน ตรงตรงนี้เวอร์ชันเวียนนานะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์ option เขาจะไม่เห็นนะครับ option เขาไม่เห็นเราต้องไปทำที่ โปรแกรมเวียนนาหกสิบสี่บิตนะครับที่ผมได้แจกให้สองโปรแกรมนะครับท่านก็นำมาใช้ตามผมได้นะครับทีนี้ผมปิดปิดตัวนี้ไปก่อนนะปิดตัวนี้ไป ผมจะเปิดหกสิบสี่ขึ้นมานะครับ ว่าเขามีไหมนะครับมีไหม เดี๋ยวผมโพสไปก่อนผมจะเปิดขึ้นมาใหม่ ไปเอาหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ทอมหนึ่งตรงนี้นะครับขึ้นมา แล้วเลื่อนตรงนี้นะครับ remove link นะครับอย่าลิงก์นะครับ เลื่อนแบบนี้เห็นไหมฮะ พี่น้อง เอฟ ซี สังเกตเห็นไหมฮะตรงเมาส์ผมชี้นี่มันมีลูกศรแบบนี้นะครับเนี่ยเขามี option แบบนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะเลื่อนให้มันเรียงกันนะครับ อย่างสี่สิบเอ็ดนี่สี่สิบเอ็ดมันไปอยู่ตรงนู้นครับเนี่ยตรงท้ายอยู่ตรงท้ายท้ายสุดตรงเพื่อนนะครับ เราอยากให้เขาไปอยู่ตรงท้ายทำยังไงคลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้แล้วคลิกย้อนกลับอย่างนี้นะครับเนี่ย ค่อยๆคลิกนะครับค่อยๆคลิกไม่งั้นมันจะเด้งเข้ามาหน้า global นี่จบนะครับซาวมันจะไม่ไม่นั่นนะครับ อ่า นี่ เขาจะเรียงนะครับสาม layer แล้วสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดแบบนี้นะครับเอาสี่สิบสามมานะครับเลื่อนมาอีกนะครับเลื่อนมา ให้ทำตามผมนี่นะฮะทำตามผมนี่แหละเลื่อนมานะครับ สี่สิบสามมาแล้วนะครับทีนี้แปลสี่สิบห้ามานะครับกดเลื่อนเหมือนเดิมนะครับกดเลื่อนเหมือนเดิม เนี่ยเอาสี่สิบห้ามาแบบนี้นะครับ แล้วสี่สิบเจ็ดล่ะสี่สิบเจ็ดก็กดเหมือนเดิมครับ อ่ากดไปนะครับกดไป ทีนี้สี่สิบแปดเอาสี่สิบแปดมาครับ อ่าเห็นไหมฮะทีนี้ ห้าสิบสาม layer สี่สิบแปด สาม layer สี่สิบเจ็ด สาม layer สี่สิบห้าก็สาม layer เหมือนกันนะครับเรียงกันหมดนะครับ ถ้าท่านท่านไหนที่มองตรงนี้แล้ว มัน มันเยอะนะครับมันเยอะมันพลางตาเรานะครับมองมองไปมองมาก็โอ้โหตาลายเลยครับอาจารย์ทีนี้ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับมามองตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหมเขาเรียงกันหมดนะครับเนี่ยที่เราคลิกเมื่อกี้นะครับเนี่ย เรียงกันอย่าง อย่างสวยงามเลยนะครับเนี่ย ห้าสิบ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด สี่สิบห้า สี่สิบสามแล้วก็สี่สิบเอ็ดนะครับเรียงแบบนี้นะครับทีนี้ก็ มันเป็นแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยเสียงมันดังแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็เซฟไปนะครับ เซฟทับไปเลยนะครับ เซฟทับไปเลย กด yes นะครับ อ่า ตรงนี้เขาบอกว่าจะให้ทับไม่ได้ เพราะเพราะอะไร เพราะเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งตัวนั้นสามารถเซฟได้นะครับ แต่ตัวนี้เซฟไม่ได้ลองสร้างโฟลเดอร์ใหม่ หรือเซฟไปไว้อีกที่ที่ใหม่นะครับ เซฟไว้ที่ใหม่ อ่าเราปิดไปก่อนนะครับ แบบนี้ปิดไปก่อน ปิดไปก่อนนะครับ ตรงนี้เขา อ่า เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ ผมดูแป๊บหนึ่ง นี่นี่เราเซฟใหม่นะครับ เราเซฟใหม่ กดตรง preset นะครับ save as นะครับ ผมจะสร้าง โฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ตรงนี้ถามว่าได้ไหมยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ เซฟไปนะครับ แบบนี้นะครับ จบนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้ท่านก็ลบไปเลยนะครับ ลบไปเลย ไฟล์เก่าเราไม่เอาเราลบไปนะครับ ตรงนี้ก็คลิกลบไปนะครับ ทีนี้มาดับเบิลคลิก ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บนึง ทีนี้มาดับเบิลคลิกตรงที่ new folder ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ บางครั้งเขาเป็นแบบนี้เนี่ย เราก็เปลี่ยนชื่อได้ครับเนี่ยเปลี่ยนชื่อได้ แต่ถ้าท่านสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนแล้วท่านเซฟไว้ก่อนนี่ มันจะไม่ขึ้นชื่อแบบนี้นะครับ มันจะเป็นทอมหนึ่งให้ประมาณนี้นะครับ ท่านก็ คลิกลบไปแล้วก็ enter นะครับ เนี่ยแบบนี้ ทีนี้ดับเบิลคลิกดูนะครับ เสียงเขาเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมเป๊ะไหมที่เราสร้างเลเยอร์เพิ่มเลเยอร์ขึ้นมานะครับ เป๊ะนะครับ เนี่ยเสียงไม่แตกด้วยนะครับ เสียงเป๊ะนะครับ ผมถึงบอกว่าในการทำซาวฟอนต์อะไรพวกนี้ผมย้ำตลอดให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับว่าต้นฉบับดีปลายทางแต่งนิดหน่อยเป๊ะนะครับ เกณฑ์นะครับที่ผมแนะนำให้อย่าเกินกฎเหล็กที่ผมได้ แนะนำให้พี่น้อง เอฟ ซี ไว้นะครับ เดี๋ยวอนุญาตถอดหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ ผมได้แนะนำให้พี่น้อง เอฟ ซี ไว้นะครับว่าเกณฑ์อย่าเยอะนะครับ ตั้งให้พอดีนะครับ ตั้งให้พอดีแล้วเรามาเพิ่มเลเยอร์ตรงนี้นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะแตกพลาดนะครับ เสียงเป๊ะนะครับ แล้วท่านจะได้สายที่ได้ sound ที่สมบูรณ์นะครับ โทษทีนะครับอ่ะ ทีนี้ได้แบบนี้เราก็นำไปก๊อปแค่ตัวเดียวนะครับเนี่ยทอมก๊อปแค่ตัวเดียวไปวางในในซาวฟอนต์ที่ท่านจะยำของท่านได้แบบสบายนะครับ แล้วก็ไม่รกตาด้วยนะครับ แล้วก็ซาวฟอนต์ท่านจะจัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอ่าวันนี้ก็ เขาเรียกว่า เทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคเทคนิคพิเศษนะครับ เทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ได้นำไปใช้ในนำไปปรับใช้กันนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้แจกเอฟเฟกต์หรือว่าปลั๊กอินอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามนะครับ นำมานะครับสรรหานะครับมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ใช้กันแบบเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ซาวด์ฟ้อนนะครับสิบสี่กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นะครับผมจะแจกซาวด์ฟ้อนแบบตัวเต็มให้นะครับซาวด์ฟ้อนชุดกรองนะครับชุดกรอง วันนี้ผม ขวัญชัยซาวด์นะครับยังไงก็ต้องขอจากลาพี่น้องและ เอฟ ซี ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับและคลิปต่อๆไปนะครับคลิปผมลงทุกวันนะครับวันนี้ผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ